มาครับวันนี้ผมจะพามาดูบ้านเช่าครับ ราคาแบบตึงๆ รีโนเวททั้งหลัง อยู่ซอยแจ้งวัฒนะหนึ่ง วิภาวดี หกสิบสี่ ครับ ก่อนอื่นเลยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้านะอาปู่ย่าตายายด้วยนะครับ บ้านหลังนี้ให้เช่า หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อเดือน บอกราคาก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูบ้าน เดี๋ยวหามามุบมิบบอกราคาท้ายคลิปอีกรำคาญ มามาดูในส่วนของหน้าบ้านก่อน ตัวบ้านก็จะทาสีใหม่ทั้งหมด เป็นสีเทาครับ บางคนก็มองเป็นสีน้ำเงิน ก็แล้วแต่ครับ ตาใครตามัน บ้านเลขที่ หนึ่งแปดห้าทับเก้า เลขสวยไหม ลองไปเช็คฮวงจุ้ยดูครับ เปิดประตูเข้ามา จะเจอห้องโถงก่อนใหญ่มากครับ ส่วนบันไดจะอยู่กลางบ้าน มาอย่าพาไปดูห้องครัวก่อนนะครับ พื้นที่จัดเต็มมาก โคตรสุดในย่านแจ้งวัฒนะครับน้องๆ ห้องน้ำจะมีสองห้อง ข้างล่างหนึ่งห้อง ข้างบนหนึ่งห้อง ทำใหม่หมดครับ จัดเต็มไปเลย ต่อไปอย่าพาไปดูท้ายบ้าน ส่วนตัวผมชอบมุมนี้มาก ทั้งกว้างและใหญ่ มันทำอะไรได้หลากหลายดีนะ นี่ดูเป็นไง แจ๋วปะล่ะ มาอย่าพาขึ้นไปชั้นสอง ข้างบนจะมีห้องนอนสองห้องห้องน้ำหนึ่งห้อง เบเกอร์อยู่ระดับสายตา ลืมบอกชั้นล่างมีปลั๊กทั้งหมดเจ็ดจุดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนใหญ่ก่อน ห้องนี้ใส่เตียงหกฟุตสบายมาก มีแอร์ให้หนึ่งตัว ระเบียงใหญ่จะอยู่ด้านหน้า หน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออก มีม่านให้ปูพื้นใหม่ให้เรียบร้อย ประมาณนี้ห้องนอนใหญ่ ต่อไปอย่าพาไปดูห้องนอนที่สอง ห้องนี้จะมีระเบียงอยู่ด้านขวา ขนาดสองคูณสามเมตร มีระเบียงทั้งหน้าหลังนะจ๊ะ ต่อไปห้องน้ำชั้นสอง อ่างล้างหน้า ฝักบัวโถส้วม ราวตากผ้าเปลี่ยนใหม่หมด ราคา หมื่นสามพัน ยังแพงอยู่ไหมครับ จัดไป ห้องเก็บของจะอยู่ใต้บันไดชั้นหนึ่ง บ้านหลังนี้ขนาด ยี่สิบเก้า ตารางวานะครับ ลืมบอก แต่ดูเหมือนขนาด สี่สิบ เลยเนาะ สนใจก็โทรมาครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก ห้า สาม ห้า สาม ห้า แซกกี้สุดหล่อครับ หรือทักแชทมาครับ สวัสดีครับ